อ่ะ โน่เออตรงไปโน่
เฮ้ยมันต้องมีที่ใส่ของเล่นมันดิเอาอันเล็กๆอ่ะ
แป๊บนึงอย่าดึงสิ
เนี่ยที่ใส่ของเล่นมันอะ ที่ใส่ของเล่นไหมฮอนฮอนที่ใส่ของเล่นอ่ะ
อันนี้เออ เออนั่นแหละอันนี้อันนี้ดูเห็นไหม นี่เออดูดู
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
โอเคสับอ่ะสับน้องสับแต่ว่าน้องเตยต้องระวังนะคะระวังที่หมาคินี่อันนี้สำน้องเตยจับไอ้ตรงนี้ไว้ โอเคอันนี้สับโอเคอ่ะอันนี้สับแล้วก็ทำอย่างนี้
โอ้รถแข่งวิ่งจังเลย
ระวังระวังโดน
กระตุกเบาๆนะคะกระตุกเบาๆ อย่ากระตุกเอออย่ากระตุกให้โดนตาไอ้ทอง ลายนะตาใหญ่อยู่
ดูมันเล่นใหญ่เลยอ่ะ
ก่อนน้องผมได้สดอีกแล้วโอ้ยไม่มีคนดู ไอ้ต้าน้องผมได้สดแล้ว โอ้ย ทำอะไรทำอะไรอ่ะ ทำอะไรวะอุ้ยแค่คือมันไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ยขอนั่ง ที่นั่ง
อันนี้ระวังแมวอมนะเนี่ยมันเล็กเกิน ไออะไรอันไหนที่มันเล็กเกินอ่ะอย่าเอามาให้แมวเล่นเดี๋ยวแมวมันจะอมกลืนเข้าไป
เอาปากกาเก็บดีกว่า
เออแล้วก็เอายางลบเก็บเดี๋ยวแมวมันจะอม ต้องเอาของชิ้นใหญ่ๆกว่าให้มาเล่น อันไหนมันเล็กเกินไปอันนี้มันเล็กไปอ่ะ <laughs> ฮะ
เดี๋ยวผม
โอ้
เดี๋ยวผมคาดผมมา
ที่ใส่ผม
ขาวไปไหนแล้ว
อืม
เอ้ยแต่ไอ้นี้เนี่ยมันก็ไม่เล็ก
เหรอ
ฮะ
นะเนี่ยแมวมันสามารถเล่นได้
โอ้มันมันมันเดี๋ยวมันรกมันรกเกิน ให้เล่นเยอะ
ทำไมไม่ชอบความรกวะ
เฮ้ยอย่านั่งหลังคาแมวลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
หน้ามันเป็นไรอันนี้คะน้องเอาเอาน้องเมียวเอาอันนี้ไป เอาอันนั้นตัวไหนเล่น
เดี๋ยวจัดจัดบ้านใหม่ก่อนโอ้โหเละหมดเลย
อืม
อ่ะนอนตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เอ้ยเมื่อตอนคืนจะนอนนู่นอ่ะ
อืม
บ้านใหญ่มันอ่ะ
อ๋อ
อืม
ที่ที่เล็กๆมันชอบนอนแถวนี้เลยจัดบ้านให้เลย
เหรอ อ๋อเออเออ
ถ้าเกิดมันจะแกล้งต้องกลัวผี แม่มันต้องดูแล เมียวเมียว นี่มา นี่มา เมียวเมียวเมียว
ทำไมไม่เอาน้ำใส่ตรงนี้ฮะ
น้ำเอาไว้ตรงบ้านใหญ่นู่นก็ได้เดี๋ยวมันก็เดินไปกิน
หัวอาหารเลยเม็ดเดียว
โอ้อ่ะเราไม่ได้อันนี้น้ำเอาไว้ตรงนี้ เหนียวมันจะ
นี่มา
ให้ต้องเอาให้วะทีละนิดอะอย่าไปให้เยอะเกิน
นี่
เดี๋ยวมันจะ
โอ้ยมีใบไม้เต็มมาตรงตูดมันนะ
มันจะกินเกินขนาดแมวอะ
ให้มาแค่ครึ่งนึง
นี่ฮอนตัวเนี้ย
เอา ไว้ตรงนี้ไง
โอ้เออเออเอออะอย่าเอาไอ้ขาวออกเออไอ้ลายโอ้ยน้ำมันมันจะไปโดนไอ้ประตูแล้วทับไอ้โหนกน่ะไอ้โหนกมันเข้าไปข้างในน่ะอย่าเพิ่ง อะ เอาไอ้โหนกมันรู้ อืม ลำไปดูปุ้ม
มันชอบเล่นรถจัง หัวนอก
โลกี
ไหนเอาไปขึ้นดูจิโน่น้องคนชิง
อืม
แล้วผมถนัดเรียกทองได้แต่พวกเราเรียกโหนก
น้องเขา โอเคไหมคะ
ชื่อมันแก่เกินอะดิ
โหนก
โหนกเหรอ
นี่ไป
ขอหน่อยน้องขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยนี่นี่นี่ดูอันนี้นี่เฮ้ยมันเล่น
อืมอ่า
อ่ะแป๊บนึงนะคะ
ปล่อยมัน
อื
นี่นะน้องแมวนะคะน้องแมว
เออมันกลัวจนที่หัวต้นไม้
อืมก็ระบายสีได้
น้องแมว
ที่จริงอะที่อาหารเม็ดอาหารจะอยู่ตรงเนี้ยประจำที่ประจำมัน
อืมอือฮึ
ไว้ตรงนั้นแหละ
แล้วน้ำล่ะ
ไว้ตรงนี้ก็ได้
อ่ะอ่ะน้ำก็เอาไว้ตรงนี้เอ้ยเอาไว้ตรงนี้แหละเพราะมันมันจะได้ เวลามันหิวมันจะได้มากิน
อ๋อขอหน่อยน้องขอหน่อย
อ่ะเอาไปเลยค่ะ
เอาไว้ตรงไหนดีวะ อยู่ไว้จากที่บ้านมัน ตรงนี้ไหม
ทำไมไม่เปลี่ยนผ้านะ
มันก็เปลี่ยนนะ
หรือว่าเอาไอ้น่ะ
มองอะไรทองขาวมองอะไร
เอาไอ้พวกอะไรอะถุงยางใหญ่ๆเอามาครอบไว้อะ
โอ้นี่ฝั่งนู้นฝั่งน้ำนี่ฝั่งอาหารดีกว่า
ไอ
ผ้านี้มันโคตรร้อนเลยต้องเอาถุงยาง
ไอทองลายมันชอบมุดออกไปนอนตรงนั้น
เปิดไหม
เออ
ทำไมไม่เปิดประตูเลย
เอากินน้ำดิเอา ซื้อให้กินแล้วอ่ะน้ำอ่ะ
เดี๋ยวมันมีตัวอะไรเดี๋ยวมันมี หนังแมวมันมาพิงอ่ะ
เอาลงมาดิเอาลงมาใหม่
อันนี้ครับถัง
โอเคจ้ะ
นี่นี่เอ้าตะคุ่มแล้ว
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเล็กหน่อยนะเดี๋ยวตะคุ่มไม่ได้
มีคนพิมพ์แม่แล้ว มีด้วย
ส่วนใหญ่นี่มันจะชอบเข้าไปตรงเนี้ยน่ะเพราะว่ามันเย็นมากเลย น่ะตรงนั้นมันมืดๆมันก็เลยอากาศเย็นแต่ตรงนี้มันร้อน เฮ้ยอะไรวะ ยืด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 เลยเนาะนะครับเลย
อืม
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่เลย แมวน้อย
วันนี้ที่คาดผมแม่คาดผมได้ นี่ไงน้องคาดผมได้
ดีมาก
ขอหน่อย
เออเอาเออ
โอเคแป๊บนึงนะที่ทำอย่างเงี้ย นี่ดูอันนี้เอ๊ะขาวเนาะ
ให้ขาวให้ขาวมันเล่นก็ได้
อ่ะอ่ะไอ้ขาวเนี่ยเอ้ยน้ำอะไรน่ะ
โอ้กระโดดใหญ่เลย กระโดดใหญ่เลย
เนี่ยอ่ะไอ้โหนกเล่นก็ได้ น้องเตยไปแล้วคะน้องเตยอยากเล่นนะโอเคนี่นะสำวิธีเล่นเนี่ยอันนี้สมมติอ่ะให้น้องเตยเอานิ้วชี้ทำอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะสำหรับนี้ก็ทำอย่างเงี้ย อ่ะนะโอเคมันน่าจะ โอเคทำอย่างเงี้ยอันนี้สำหรับนี้ก็เล่น
อ่ะ
น้องน้องเตย
อืม
หล่น น้องเตยหล่นนะคะมาเอามาส่วนน้องเตยลงมาข้างล่างดีกว่าน้องหล่น
ไม่ใช่ตรงนี้
หล่นหัวทิ่มฟันนะคะ เนี่ยอ่ะนั่งตรงเนี้ยเนี่ยน่ะนั่นนั่นน่ะนั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้นเออ
นั่งกับลูก
แล้วผมไปดูที่โล่งไหมหนุ่ม
เออนั่งข้างๆกันนะอมอะ
หืม
เอาแมวไปได้ที่โล่งก็ได้นะตรงนี้มันแคบไปนะ
แต่มันเย็นอากาศมันลอดผ่านได้ ตรงนู้นก็เย็นแต่ว่า
เย็นตรงนี้มันโล่งไงคือมันวิ่งไปตรงไหนก็ได้ไปพา
มืดน่ากลัวมากเลย
มาแถวนี้แถวนี้
แมวมา พาแมวมา มาทีละตัวเลยแมวอ่ะ เนี่ยตรงหน้าบ้านไหมอ่ะ อ่ะเขา
เอ้ยต้องทำที่ใส่น้ำให้มันอีกนะแต่มันเล่นตรงนี้มันก็ร้อน
อุ้ยเดี๋ยว ให้มันกินเอง
เดี๋ยวมันก็กินเองอย่าไปบังคับมัน
จับมาจับมา
โย โยมีใจนะ
นี่ทองขาว
เอ้ยมันชอบเข้าไปอยู่ตรงนั้น
น้องทองขาวนะครับแมวตัวนี้
ข้างนอก ต้องมีรถมันล่อ
ตัวนี้นะครับน้องทองขาว
เอ้ย น้องมาไปนู่นไอ้สองคนไอ้มันมันต้องมาตรงนี้ มันมา
ไม่ชอบอยู่ตรงนั้น
โอ้แม่มันกลัวละ
มันกลัวอะไรอ่ะ มันกลัวอะไรอ่ะฮอน
โอเคนี่นะคะเรา
เฮ้ยอุ้มแมวอุ้มดีๆเออ
หนูก็อุ้มอยู่เลย
นั่นแหละ
มึงเลย
มัน
อย่าดิ้น
อย่าไปนั่นมัน แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแค่นี้ค่ะ